โอเคนะไปดูนะ นี่มาซูมใกล้ๆนี่ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เครื่องปรุง มีตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็พริกไทยใส่เลย คน คนก่อน มุมไหนดีวะตรงนี้นะ เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วแล้วกัน นะครับ เค็มปะวะ ผงนัวนะครับ
ผมร่วง
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ว่าไม่ผมบางๆวะ อ๋อชอบหวานๆหน่อย สูตรสูตรแล้วก็ปรุงยังไง ไข่แตก นะครับขอขอหน่อย นี่ครับ เห็นปะซูมเลย อืม
นี่มีหมูไม่ต้องทำครับ
ไหน เอ้ยซื้อมาแล้วเหรอ นี่ถ่าน ใช้เตาถ่านครับวันนี้ วางเลย เดี๋ยว น้ำวาง ตามสูตรเลยวันนี้ รอบที่แล้วทำแบบ เอาน้ำใส่ไง รอบนี้คือตามสูตรเลย สิบห้านาทีนะครับ เอา
ก็ดีแล้ว
ผ่านไปสิบห้านาทีครับ
ไม่ได้เหรอ
อย่างยังอีกน้ำหนึ่ง อีกสิบห้านาที
เป็นอะไร
มีกะเพรา ใส่สุดท้ายครับ
ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ นี่เลยนี่อะไรมันข้ออ้างด้วยเลยจ้ะ
ข้างไหนวะ
ตรงตรงคุณได้บินเดี่ยวไง
เดี๋ยว
มานี่อ่ะ เสร็จแล้วยัง
แล้ว
แล้วทำไมยังไม่เต็มอะไรต่อคืออะไร
รอสักครู่ครับ
ตัวใหม่กำลังมาไว้แล้ว ปีหน้าเล่นสงกรานต์ได้ด้วย เจ๋วเลย ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เคยเห็นเปล่า
ไก่ใต้น้ำครับไอ้
ยูทูบเบอร์เออยูทูบเบอร์ เฮ้ยเสียงเสียงเข้าเสียงเข้าน่ะ
เฮ้ยเข้าเลยเข้าเลยไปเลย
วิถีคนหัวขวด
อืม นี่ครับ โอ้โหยอด
โทรศัพท์มึงรับแรงสั่นสะเทือนปะ
รับดิ
ถ้ามือไม่นิ่งมันจะนิ่งอย่างเงี้ย
อืม อือหือ ซูมหน่อยซูมหน่อย อืมทีเด็ด
เอาเดี๋ยวเปิดแฟลชได้ด้วยวะ
เปิดได้ดิ
นี่ควันจริงนะครับไม่ใช่ไดไอซ์นะครับ วิธีปลดขวดขวดขวด ฮะ
ก็ต้องลอง โอ้เรียบร้อยแล้วครับ ต้องลอง ชิมชิมให้หน่อยได้ไหมครับ
แล้ว แล้วไหนเอกสารไม่เอาอยู่หลังเลน
โอ้ยไม่ชิมให้เลย
อยู่หลังเลน
กล้องไงวะ